เอ้ยโอ้พี่น้องผม มันๆครับ ใส่สิ่งใส่ผังแยง สุดยอดครับมีตัวสวยๆ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องมายามไส้กุ้งครับไส้สิ่งพี่น้องผมใส่เป็น ด่างผ่าแงงเขียวครับ ผ่าล้านนะครับ มาเบิ่งน้ำบ่าวไก่ว่า สิมีกุ้งถือกผาแงงเฮาบ่ถ้าติดตามเบิ่งครับพี่น้องผมบ่าวไก่กลับขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าครับ นี่ครับบ่าวไก่ใส่วันนี้ นี่ครับ นี่ บ่าวไก่ใส่ไว้นี่ครับพี่น้องผม กะประมาณหาหลังนะครับใส่ใส่หาหลัง บ่าวไก่ใส่ไว้นี่ มาถ่าลุ้นถ่าติดตามเบิ่งครับว่าสิมีกุ้งพอได้แก้วบ่พอได้อยากได้กินบ่พี่น้องผม นี่ครับบรรยากาศ เป็นฝาย เป็นน้ำห้องของ บ้านบ่าวไก่นะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับลงหาอยากหากินก็พอได้อยู่นี่แหละครับพี่น้องหาอยากหากิน ไปครับถ้าติดตามเบิ่งว่า สิมีกุ้งมีหยังถืกของบ่าวไก่บ่ถ้าติดตามเบิ่งครับ หลังถืออยู่ครับบ่หลายพี่น้อง แยงดำครับ ครับผมพี่น้อง นี่ เอาเจาะหนึ่งครับ นี่ บ่อไก่สันมารวมกันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่อไก่สิเทสิกุให้พี่น้องเบิ่ง บ่อไก่สันมารวมกันแล้วครับ เนี่ย เทสิกุเบิ่งครับ สันลงก่อนกันพี่น้องมีบ่ พอได้เกี่ยวอยู่หรอกพี่น้องผม ได้เกี่ยวหนึง เนี่ยเอาไก่สันลงก่อนพี่น้องผม นี่ นี่ครับพี่น้องเออหลังนี้คือกมู งานครับพี่น้อง รายได้ <laughs> ได้เกียวหนึ่งครับ ได้เกียวหนึ่งครับพี่น้อง นี่กุ้งแล้วก็ปลาบูหน่อยตัวหนึ่ง นานพี่น้องสรุปครับ ได้แก้วหนึ่งครับพี่น้องผม กับ สายัน หนึ่งตัว สายันหนึ่งตัวอ่ะ ทิ้งไป พี่น้องครับพูดละ เอ้ยกุ้ง กุ้งธรรมศาสตร์ สวยงามครับผม นี่ถ้วยหนึงนะพี่น้องอยู่นี่ เอ้ยพูดละพี่น้องผม มันๆครับใส่สิ่งใส่ผังแยง สุดยอดครับมีตัวสวยๆได้หนึ่งบู กุ้งงามๆโอ้ยก่อยได้พี่น้องอยากให้พี่น้องกองก่อยครับ ก่อยสดๆนะครับกุ้งนี่ตัวงามเลยครับพี่น้องเลย ครับผมขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมมีหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเราลำรวยๆสุขุสุขคน ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องเพชรหยังไปหาหยังถ้าติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับผมไปละครับ